27 ตุลาคม 2564 ช่วงนี้เวลาประมาณ 8 นาฬิกานะครับ ผมมาอยู่ที่วัดขออภัยครับ ผมมาอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตร ซึ่งวันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยที่ พี่น้องชาวโลกของเรานะครับ ที่บอกว่า เอ๊ะทำไมมาปฏิบัติธรรมที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตร ซึ่งอยู่ บ้าน หมอตา ตำบล ดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ถ้าใครมาปฏิบัติธรรมที่นี่แล้วจะได้1 ล้านบาท ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนั้น ผมจะใคร่ขอ อนุญาตนะครับญาติธรรมทั้งหลาย ให้พระเดชพระคุณ หลวงพ่อซึ่งเป็น ผู้นำพาปฏิบัติในศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ได้ชี้แจงว่าทำอย่างไรขั้นตอน ที่ท่านกำหนดไว้ว่ามีอยู่7ข้อนะครับ ว่าถ้าปฏิบัติธรรมแห่งนี้แล้วจะได้ปลดหนี้ปลดสิน เพราะฉะนั้นวันนี้เรา จะมาตามกระแสหรือมาตามสื่อโซเชียลซึ่งหลายช่องที่นักข่าวออกไปออกข่าวนั้น เราจะมาหาความจริงกันว่าเป็นอย่างไร ครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับ ขั้นตอนการปลดหนี้ที่ได้รับการปลดหนี้นั้นนะครับ ที่บอกว่าข้อที่1ต้องปฏิบัติธรรมและศึกษาธรรมมาให้เข้าใจเป็นเวลา1 เดือนนั้นหมายถึงอย่างไรครับพระเดชพระคุณครับ
หมายความว่า หลวงพ่อ จะเอาพระธรรมเอาคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้ เพื่อที่จะเอาลงไปช่วยเพื่อที่จะอนุเคราะห์เพื่อที่จะเกื้อกูลสัตว์โลกให้สัตว์โลกได้อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าหากว่าเราไม่มีธรรมแล้วไม่เอาธรรมลงไปช่วยมนุษย์แล้วเนี่ยชาวโลกของเราเนี่ยก็มันก็จะไม่อยู่เย็นเป็นสุข หลวงพ่อจึงได้ที่ว่าตั้งข้อ ตรงนี้ขึ้นมาว่าเพื่อที่เราจะอนุเคราะห์เพื่อที่เราจะเกื้อกูล เพื่อที่เราจะให้มนุษย์เนี่ย ช่วยเหลือกันเอง
ครับ
ให้มนุษย์นี่ช่วยเหลือมนุษย์ให้มนุษย์อาศัยพระธรรมให้มนุษย์พึ่งพระธรรมให้มนุษย์เข้ามาอาศัยพระธรรมเท่านั้นมนุษย์มันจึงจะไปรอด อย่างทุกวันตามที่หลวงพ่อเห็นอยู่ตอนนี้นี่มันไปไม่รอดแล้วนะเพราะมนุษย์ขาดที่พึ่ง หลวงพ่อจึงให้มนุษย์นี่พึ่งพระธรรมพึ่งคำสอนแล้วก็ปฏิบัติตามแล้วพวกเราจะพ้นโทษแล้วพวกเราจะพ้นทุกข์ มันจึงเกี่ยวข้องไปถึงเรื่องที่ว่าหนี้กรรมหนี้เวรหนี้สินหนี้พวกเขาทั้งหลายที่ติดหนี้คุณกันจองกรรมจองเวรอยู่กับโลกเช่นนี้ หลวงพ่อเห็นว่าตรงนี้นี่ มนุษย์มันก็จะ ทุกวันนี้มันไปไม่รอดอยู่แล้วล่ะนะหลวงพ่อมองเห็นแล้วว่ามันไปไม่รอดแล้วเพราะว่าขาดที่พึ่งขาดที่อาศัยว่าจะพ้นโทษว่าจะพ้นทุกข์ว่าจะหนีหนี้หนีสินก็หนีไม่ได้แล้ว แต่ถ้าไม่มีพระธรรมมาช่วยแล้วหนี้สินตัวนี้ก็จะปลดเปลื้องหนี้สินให้แก่มนุษย์ไม่ได้มนุษย์มันก็จะตกนรกทั้งเป็นนี่แหละเขาเรียกว่าตกนรกไฟเดือด หลวงพ่อจึงเห็นความเดือดร้อนเห็นภัยของโลกแบบนี้หลวงพ่อจึงได้ลงมาช่วยโลกจึงได้ลงมาช่วยมนุษย์ อย่างนี้นั่นเอง
ครับสาธุครับก็คือว่าเน้นให้มนุษย์ช่วยเหลือกันพึ่งพาอาศัยกันนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
ข้อที่สองครับพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ ที่ต้องบอกว่าต้องวางวัตถุคืนสู่ธรรมชาตินะครับหมายความว่าอย่างไรครับ
ไอ้เรื่องของวางวัตถุนี่มันก็เกี่ยวข้องกับที่ว่าเราจะเอามนุษย์ไม่ได้นั่นแหละถ้าหากว่าเราพิจารณาพวกเราจะเข้าใจว่า มนุษย์นี่มันเอาจิตของมนุษย์เนี่ยไปห้อยไปแฝงไว้กับพระพุทธรูป
ครับ
แล้วทีนี้มนุษย์เนี่ยมันก็เลยมากลับมาช่วยเหลือตนเองไม่ได้มาช่วยกันไม่ได้ พอหลวงพ่อเห็นภัยตัวนี้แล้วเนี่ยหลวงพ่อจึงจะต้องถอดจิตถอดใจมนุษย์ออกจากวัตถุนั่นเองเอามาให้มนุษย์เอาถอดเอาจิตใจเอาหัวใจของมนุษย์คืนมาให้มนุษย์เท่านั้นเอง ถ้าหากว่าเราไม่ทำเช่นนั้นบ้านเมืองของเรามันจะเดือดร้อนนั่นแหละเพราะไม่มีบุญมาช่วย ถ้าหากว่าบุญตอนนั้นมันกลับมาอยู่กับตัวแล้วก็ปฏิบัติบุญได้แล้วบุญมันจะช่วยตัวของเขาได้แต่ถ้าหากว่ามันแยกออกไปอยู่เช่นนั้นมันจะช่วยตนเองไม่ได้นั่นเอง หลวงพ่อจึงเห็นภัยพิบัติของโลกมันเกิดขึ้นเช่นนี้เป็นเช่นนี้แล้ว หลวงพ่อจึงจะได้จำเป็นที่เราจะต้องล้างวัตถุออกไม่ให้มนุษย์ไปยึดไม่ให้มนุษย์ไปถือเพราะถอดหัวใจของมนุษย์มาอยู่กับตัวกับตนตนแลเป็นที่พึ่งตนให้พึ่งตนให้อาศัยตนให้ปฏิบัติตนตนแลเป็นที่พึ่งเท่านั้นอย่าไปพึ่งหินอย่าไปพึ่งเหล็กอย่าไปพึ่งสิ่งเขาเหล่านั้น มันจะไม่สำเร็จบ้านเมืองของเราจะเดือดร้อนวุ่นวายเพราะยึดผิดเพราะถือผิด เพราะปฏิบัติบุญไม่ได้บุญยังไม่มีมาช่วยมนุษย์พวกยักษ์ผีทั้งหลายมันจะลงกินมนุษย์ก็เพราะว่ามันจิตใจจิตของมนุษย์ไม่อยู่กับตัวมนุษย์ แล้วมนุษย์ก็ขาดศีลมนุษย์ก็ขาดธรรม ยักษ์พวกมารทั้งหลายเนี่ยมันจะสวมสิงแทรกมนุษย์แล้วมันจะฆ่ามนุษย์ หลวงพ่อจึงเห็นภัยพิบัติตัวนี้หลวงพ่อจึงจะให้มนุษย์มาช่วยเหลือมนุษย์ให้มนุษย์มาเอาศีลเอาธรรมพึ่งศีลพึ่งธรรมเท่านั้น พวกมวลมนุษย์ทั้งหลายจึงจะไปรอดนั่นเองนี่มันเรื่องราวของมันเกิดขึ้นมันเป็นอย่างนี้หลวงพ่อจึงจำเป็นที่ต้องทำลายวัตถุออกซะ
ครับ
ให้เขามายึดพระธรรมให้มายึดคำสอนให้มาถือตัวให้มาถือตนให้มาช่วยเหลือกันมนุษย์จึงช่วยเหลือมนุษย์ มันจึงจะไปรอดนั่นเอง
ครับก็หลวงพ่อก็คือเน้นก็คือไม่ยึดถือวัตถุนะครับแล้วก็เน้นพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าใช่ไหมครับ ครับข้อที่3นะครับที่จะเรียนถามก็พระเดชพระคุณหลวงพ่อคือ ต้องหยุดปลุกวิญญาณและพิธีกรรมต่างๆนี่หมายถึงอะไรบ้างครับ
ตรงนี้มันเป็นวิธีกรรมนั่นแหละมันทำที่ว่าพวกไปถือผีมันจะได้ผีถ้าถือธรรมมันจะได้ธรรมนั่นแหละเพราะหลวงพ่อเห็นเช่นนี้หลวงพ่อจึงให้มนุษย์มาถือเอาธรรมให้ไปถือเอาผีนั่นแหละ ถ้าเราถือผีผีจะฆ่าเราถ้าเราถือธรรมธรรมจะช่วยเราถ้าเราถือผีผีก็จะนำมาช่วยเรานั่นแหละแต่มันช่วยในทางที่มันไม่ดี เพราะมันเป็นผีมันไม่ใช่เป็นธรรมไม่ใช่เป็นคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงไม่ให้มวลมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยไปยึดเอาผีไปถือเอาผี แล้วผีมันจะหลอกเรามันจะลวงเราเนี่ยเห็นไหมผีมันเต็มบ้านเต็มเมืองแล้วเพราะมันไปยึดผีเพราะมันไปถือผีผีมันก็หลอกเราได้นั่นเอง แต่ถ้าเป็นพระธรรมคำสอนมันก็หลอกพวกเราไม่ได้นั่นเองบอกหลอกพวกเขาเหล่านั้นไม่ได้นั่นเอง ตรงนี้ก็ให้พวกเราพิจารณาเพราะเห็นภัยอย่างนี้เพราะเห็นว่าโลกของเรามันเป็นอย่างนี้หลวงพ่อจึงได้ ชี้แนะแนวทางบอกพวกมวลมนุษย์เนี่ยให้ถอดถอนจากพวกที่ว่ากรรมพิธีอย่าไปยึดกรรมอย่าไปยึดพิธีพวกเขาเหล่านั้นมันเป็นพวกเรื่องของผี เราถือผีเราจะได้ผีเราถือธรรมเราจะได้ธรรมเรา ถือให้ถือเอาพระธรรมถือเอาคำสอนเนี่ยเราจะได้พระธรรมเราจะได้คำสอนเราจะพ้นโทษเราจะพ้นทุกข์เราจะหนีโทษหนีทุกข์ได้ก็เพราะว่าหนีจากผีอย่าไปยึดผีอย่าไปถือเอาผีนั่นเอง
ครับก็เหมือนกับว่า ไม่ได้เน้นหรือว่าพวกเรานั้นบางคนก็ไปหาไหว้จอมปลวกบ้างขูดต้นไม้บ้างนะครับ
นั่นแหละนะ
ครับสาธุข้อที่4นะครับต้องปฏิบัติรักษาศีล5ประคองจิตศีล ให้อย่างถึงที่สุดหรือสุดชีวิตนะครับข้อที่5นะครับ และข้อที่4นะครับถือศีล5หลวงพ่อ
ข้อที่ห้า
ข้อที่4ครับคือปฏิบัติรักษาศีล5เนี่ยในการประคองจิตอย่างสุดชีวิตนะครับ
ก็หมายถึงว่าให้เราอยู่กับธรรมนั่งกับธรรมนอนกับธรรมยืนกับธรรมไปกับธรรมอาศัยธรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเป็นที่เป็นธรรมเป็นที่พึ่งอาศัยแล้วเนี่ย พวกเราก็จะเกิดบุญพวกเราก็จะเกิดกุศลพวกเราจะได้บุญพวกเราจะได้กุศลนั่นแหละมันจะมีอนาคตไปข้างหน้าแต่ถ้าเราขาดศีลขาดธรรมแล้วทีนี้มันก็หมดอนาคต บ้านเมืองของเราจะเดือดร้อนคนจะเป็น ผีทั้งหลายหาทั้งหลายก็จะลงกินมนุษย์มนุษย์ก็จะตายกันหมดนั่นแหละถ้าหากว่าไม่ยึดศีลไม่ยึดธรรมไม่เอาคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าตรงนี้แล้วพวกเราก็จะไปไม่รอดนั่นแหละ พระธรรมจึงได้รีบต้องมาช่วยต้องลุกต้องช่วยต้องมนุษย์ต้องช่วยเหลือมนุษย์มนุษย์ต้องช่วยเหลือกันอาศัยพระธรรมเป็นที่พึ่ง เท่านั้นมันก็จะสำเร็จแล้วนั่นเอง
ครับสาธุครับ ต่อไปข้อที่5นะครับว่าต้องเชื่อมั่นศรัทธาในคำสอนอย่างแน่วแน่และมั่นคงครับหลวงพ่อ
ข้อที่5อาศัยคำสอนมันก็ถูกแล้วให้พวกเราต้องอาศัยคำสอนเนี่ยมันจะมั่นคงมันจะถาวรมันจะเจริญรุ่งเรืองมันจะเข้าสู่ยุคศรีวิไล ถ้าหากว่าพวกเราถือศีลถือธรรมมีศีลมีธรรมมีแต่คนศีลมีแต่คนธรรมแล้วเนี่ย ตรงนี้แหละมันจะนำพาเข้าสู่ยุคศรีวิไลละเริงบันเทิงจิตละเริงบันเทิงใจจะบรรลือลั่นจะสนั่นเมือง บ้านเมืองของเราก็จะไม่เดือดร้อนไม่มีฆ่าลั่นฟันแทงไม่มีการเบียดเบียนไม่มีการลักช่อขโมยฉ้อโกงเอาของคนนั้นของคนนี้ลำเอียงก็ไม่ได้นะอยู่ในธรรมสายกลาง ไม่แวะไม่แวไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่น ให้พวกเราเนี่ยจับพระศีลจับศีลจับธรรมถือศีลถือธรรมเอาศีลเอาธรรมมีศีลมีธรรมแล้วการเบียดเบียนตอนนั้นมันก็จะหมดจากประเทศมันจะหมดจากโลกเนี่ยชาวบ้านชาวเมืองของเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขเพราะ งดเว้นจากการที่เราไปเบียดเบียน ไปฆ่าลั่นฟันแทงไปเบียดเบียนลักขโมยช่อแล้วก็ฉ้อโกงแล้วก็ปล้นจี้ชิงทรัพย์พวกเขาเหล่านี้มันก็จะดับมันก็จะสูญมันก็จะสิ้นไป เพราะเรามีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่อาศัย ให้บ้านเมืองของเรามีศีลมีธรรมและมีธรรมเป็นที่พึ่งมีธรรมเป็นที่อาศัยนั่นเองบ้านเมืองของเราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขจะตกเข้าสู่ยุคศรีวิไลนั่นเอง
ครับสาธุครับ ต่อไปข้อที่6ครับพระคุณเจ้าครับก็คือต้องหมั่นสร้างทานบารมีในธรรมอันจะบรรลุ อนุเคราะห์กับผู้อื่นได้คือเราไม่ทิ้งกันนะครับท่าน
คือต้องให้มนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์ก็หมายถึงว่าให้มนุษย์อาศัยพระธรรมก็อาศัยผลของการที่เราต้องยื่นต้องให้ต้องให้ทานต้องรู้จักปลงต้องรู้จักวางต้องรู้จักอนุเคราะห์ต้องรู้จักเกื้อกูลกันนี่แหละ นี่แหละมันจะเกิดบุญนี่แหละมันจะเกิดกุศลนี่แหละมัน จะไม่ติดบุญมันจะไม่ติดคุณกันแต่มันจะพ้นจากหนี้จากสินหนี้กรรมหนี้เวรหนี้ บุญทั้งหลายทั้งปวงมันจึงจะเกิดขึ้นและเราก็จะเป็นผู้ที่ว่าบริสุทธิ์ไม่ได้ติดหนี้คุณกันไม่จองกรรมจองเวรอยู่กับโลกไม่มีบาปไม่มีเวรไม่มีกรรมไม่มีภัยไม่มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งในสิ่งเขาเหล่านี้แล้ว เราก็ตกยุคศรีวิไลเท่านั้นเอง
ครับ
เรื่องของมันเป็นอย่างนี้
ครับอนุโมทนาครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือต้องเผยแผ่หลักธรรมคำสอนให้กระจรกระจายในทุกๆคนให้มีความสุขความเจริญตลอดกาลขอพระคุณเจ้าได้โปรดเมตตา อธิบายด้วยครับ
ตรงนี้เราต้องให้มนุษย์เนี่ยช่วยเหลือมนุษย์ก็หมายถึงว่าให้มายกเอาพระธรรมเนี่ยแหละ ถ้าตราบใดถ้าพระธรรมของเราเนี่ยถ้ามันลุกไม่ได้ขึ้นไม่ได้เนี่ย บ้านเมืองของเราก็จะเดือดร้อนก็จะวุ่นวายกันอยู่อย่างนี้คนก็จะตายกันเยอะนั่นแหละเราจึงรีบตักต้องรีบเอาต้องรีบทำในเมื่อได้พบคำสอนได้ยินคำสอนเห็นคำสอนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเนี่ย พวกเราต้องเข้ามาช่วยกันยกธรรมตัวนี้ขึ้นให้เป็นดาวกระจายให้ไปทั่วโลก แล้วบ้านเมืองของเราจะเป็นคนดีไปทั่วโลกเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพวกที่ว่ามวลชนหรือว่าพวกมวลมนุษย์ทั้งหลาย ต้องเข้ามาช่วยกันแล้วก็เผยแผ่ธรรมะแล้วก็เอาธรรมะออกเพื่อสู่โลก ให้มันได้เยอะๆและชาวโลกของเราเนี่ยมันจึงจะสูญจะสิ้นจากไอ้พวกโลภพวกโกรธทั้งหลายพวกเจ้าโลกทั้งหลายไอ้โลภไอ้โกรธไอ้หลงไอ้ทิฏฐิโมหะโทสะพวกนี้มันจะดับมันจะสูญไปถ้าหากว่าพวกเรามายกเอาศีลเอาธรรมขึ้นแล้วก็มาช่วยเอาศีลเอาธรรมขึ้นแล้วชาวบ้านชาวเมืองของเราจะพ้นโทษชาวบ้านชาวเมืองของเราจะพ้นทุกข์ นี่แหละทุกข์ของโลกมันเกิดอย่างนี้และเวทีดับเราต้องดับอย่างนี้เราต้องช่วยกันอย่างนี้ ส่วนพระสงฆ์ทั้งหลายพวกเขาเหล่านั้นก็จะต้องเสียสละก็ต้องเข้ามาช่วยกันมาช่วยโลกมาช่วยวัฏฏะสงสารมาช่วยกันเสียสละมาช่วยกันทำดีและให้ความดีแก่โลกแล้วก็เราอย่าไปติดของเรื่องไอ้พวกไอ้วินัยวิอะไรทั้งหลายพวกเขาเหล่านั้นก็อย่าไปยึดอย่าไปติดมันมากมายจนกระทั่งทิ้งมนุษย์ไม่เห็นมนุษย์ไม่เอามนุษย์ไม่เห็นความจนของมนุษย์ ให้พระสงฆ์ทั้งหลายเห็นความจงเห็นความเห็นภัยพิบัติของโลกเห็นภัยพิบัติของมนุษย์ พระสงฆ์ที่จริงแล้วจัดขึ้นมานี่เพื่อจะแต่งตั้งพระสงฆ์ขึ้นมาเพื่อให้นำจิตวิญญาณของพวกมนุษย์ แต่อย่างทุกวันนี้มันนำจิตวิญญาณของพวกมนุษย์หมายให้พวกเราแลเห็นให้พวกเรามองเห็นให้พวกเราเข้าใจ ว่าการเสียสละมันคืออะไรเสียสละให้โลกให้มนุษย์คืออะไรนี่แหละคือตัวนำจิตวิญญาณของมนุษย์จะเข้าสู่ยุคศรีวิไลก็มาช่วยกันตรงนี้มันจะสำเร็จนั่นเอง
ครับสาธุครับท่านผู้ชมครับนี่คือขั้นตอนการปลดหนี้ทั้ง7ขั้นตอนที่ ศูนย์ปฏิบัติธรรม ดงชมพูเทพนิมิตรบ้านหมอตาตำบลดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ท่านที่ได้รับกระแสข่าวหรือได้สัมผัสโซเชียลต่างๆเหล่านี้นะครับหากท่านมีข้อสงสัย ต้องการสัมผัส ต้องการเรียนรู้ต้องการปฏิบัติธรรมยินดีนะครับที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้แล้วเราจะกระจ่างไปด้วยกันและท้ายสุดนี้ก็ขอน้อมนำคำสอนของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อสุวรรณอนารโย ซึ่งเป็นผู้นำพาในศูนย์ปฏิบัติธรรมนี้ ได้กล่าว อะไรสักเล็กน้อยเพื่อเป็นการ ปิดท้ายในการที่เราได้ถ่ายทอดในวันนี้ครับ
คือหลวงพ่อจะเน้นหนักให้แก่พวกมวลมนุษย์ทั้งหลายเนี่ยอย่าทิ้งศีลอย่าทิ้งธรรมอย่าทิ้งคำสอน ให้เรายึดศีลยึดธรรมยึดคำสอนเป็นหลักอาศัยพระธรรมเป็นที่พึ่ง ตอนนี้หลวงพ่อมองเห็นแล้วว่ามนุษย์มันหมดที่พึ่งบางคนก็ไปพึ่งหินบางคนก็ไปพึ่งเหล็กบางคนก็ไปพึ่งดอกไม้บางคนก็ไปพึ่งธูปพึ่งเทียนพึ่งภูเขาพึ่งต้นไม้ใหญ่ เห็นไหมมันไปพึ่งกันเห็นไหม แต่สิ่งเก่าเหล่านั้นเนี่ยมันพึ่งไม่ได้ ให้พวกเราต้องเข้าหาพระธรรมเข้าพึ่งพระธรรมคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า พวกเราจะได้พ้นโทษพวกเราจะได้พ้นทุกข์ให้พวกเรายึดมั่นแล้วก็ถือมั่นในคำสอนของพระศาสดาพวกเราจะได้พ้นโทษพวกเราจะได้พ้นทุกข์เราจะได้เข้าสู่ยุคศรีวิไลนั่นเองเอาละหลวงพ่อก็จะได้
สาธุ
กล่าว
จะอยู่ชาติศาสนาใดนะครับ ศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูแห่งนี้ยินดีต้อนรับทุกท่านที่จะเข้ามาร่วม ปฏิบัติธรรมซึ่งเป็นระยะเวลา30วัน หลังจาก30วันแล้วท่านจะได้อะไรหรือท่านจะมีอะไรตรงนี้เรียนเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ด้วยตนเองสำหรับทริปนี้วันนี้ก็คงจะใช้เวลาเพียงแค่นี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสาธุค่ะ
สาธุดวงธรรมทุกดวงครับ
สาธุค่ะ